With Crossing the Bridge เด็กๆต้องเดินข้ามสะพานไม้ไผ่เหนือน้ำ ความตื่นเต้นมันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะโคลงเคลงไปมา ถ้าเป็นเด็กเล็กหน่อยก็อาจจะกลัวนะครับ แต่พอค่อยๆก้าวข้ามไป พอมีก้าวแรกก็จะมีก้าวที่ 2 สุดท้ายก็ข้ามกันได้สำเร็จ พอเด็กๆทำได้ก็จะยิ่งมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ หลายคนมาผ่านไปได้นี่ก็ยิ้มดีใจกันใหญ่เลย แล้วก็มาถึงกิจกรรมไฮไลท์ที่เด็กๆรอคอยครับ นี่คือ Zip Line Valley เด็กๆจะได้ลอยตัวข้ามหุบเขาครับ จากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งลูกสตอง 6 ขวบเนี่ยก็สามารถเล่นได้สบายมากๆเลย ส่วนลูกสตาร์กเนี่ย 3 ขวบก็จะมีความลังเลความกลัวนะครับ ในช่วงแรก แต่พอเขาได้เห็นพี่ๆทำได้ครับ ในท้ายที่สุดครับก็ตัดสินใจครับเล่นด้